วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการดำน้ำเกาะกูดกันนะคะ ไปดูซิมันมีปลาไหม ว้าว อันนี้คือหน้าหาด หน้าที่พักของเรา
เฮ้ยเห็นเว้ย
แล้วเราก็ดำน้ำไปข้างๆโขดหินเราก็จะเห็นตัวปลานะคะ
ชัดเลยเจ๊
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นหอยเม่นนะคะ หอยเม่นเห็นไหมคะท่านผู้ชม หอยเม่นมาแล้ว นั่นไงปะการังของเรา
ข้อเสียคือปะการังสวยมาก แล้วก็อยากกินหอยเม่นด้วย
อ้าว ตอนนี้ก็จะเป็นตอนต่อไปที่มามีดำน้ำ น้ำตื้นนิดเดียวแต่เราเห็นตัวปลาใสดิ้งเลย ปลาว่ายมาเป็นฝูง
ใช่ครับ
ชมกันต่อไปนะคะ
โอเคนะครับ
ชมกันต่อไป ตอนนี้ก็หน้าหาดอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าหาดเลย หน้าหาดเรามีปลาให้ดูคือแค่โอ้มาเป็นฝูงเลยค่ะ มาเป็นฝูง เห็นไหมคะ มาเป็นฝูงเลย
สวยมากๆเลยนะคะ
น้ำใส มามีว่ายตามตัวปลา หลังจากดำน้ำเสร็จ
น้ำ
เราก็มาทานไอศครีมบนหาดกันนิดหน่อยนะคะ
แต่ทำไมมัน
ทานไอศครีมเสร็จเราก็ดำน้ำต่อค่ะ เพราะว่ามันสนุกมาก เอ๊ะ น้องภูอยู่ไหนนะ เราจะเจอน้องภูดำน้ำหรือเปล่าเนี่ย
นั่นไงทำไม
มาหาน้องภูกันสิ น้องภูอยู่ไหนเอ่ย ตามหากันดีกว่า ตามหาปลานะคะ ตอนนี้เรากำลังตามหาปลา นั่นไง เราจะเจอปลาตรงนี้เป็นฝูงๆเลย นี่ไงคะ ปลาว่ายมาแล้ว ปลาว่ายไปแล้ว
สวยอะ
ว่ายไปแล้วนะครับ ดำน้ำกันต่อครับ นั่นไงมาแล้วภูภูมิ
เฮ้ยไหนไหนอะ
ภูภูมิมาแล้ว ภูภูมิมาดูปลาครับ นี่ภูภูมิดำแบบ snorkel ครั้งแรกนะคะ ดำแบบ snorkel ครั้งแรกเลย นี่เห็นภูภูมิตอนท้ายๆเลย ดูสิ โอ้ว่ายเก่งนะคะนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะคะ